ก็ใหม่อย่ามองนะครับ ยังไม่เคยผ่านการ กางเต็นท์เลยครั้งแรกนี่
อืม ยางเอิบ
<laughs> นะครับซื้อมาใหม่ๆนะครับ เขาบอกว่ามันกางง่ายแล้วก็ วัสดุดีนะครับ ลองดู ออกมาแล้วเป็นสีเขียวขี้ม้า
อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้เหรอ
ยังไม่เคย
ครั้งแรกหมดเลย
นะครับ
มี3ชิ้น
นี่
มีกระเป๋า มีอะไรก็ไม่รู้2อันขาอะไรก็ไม่รู้
เชือก ที่คุณภาพดีมาก หนัก เนี่ยทั้งกระเป๋านี่หนักมาก เพราะว่า เป็นเหล็กที่ หนา หนามากเลยนะครับ นี่ อันดับแรกต้องตอกสมอก่อน อ้าวตอกไม้ <laughs> เนี่ยหนักมากครับนี่เหล็ก ตัน อย่างดีเลย สอดไปก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับเราก็จะสอดไป สอดใส่ ตอนนี้สอดแล้วนะครับ ก็จะเอา เสาสองเสาสองจะอยู่ข้างด้านบน
อ่า
เสาสองเนี่ยโดยจะหันเดือยลงข้างล่าง เดือยนะครับแล้วก็เอาเหล็กตัวนี้เสียบเข้าไป นะครับตัวดำๆนี้เสียบเข้าไป นะครับเสียบเข้าไป เสียบไป
โอเค
โอเคนะ เขาจะมีหมายเลขอยู่ อันนี้หมายเลข2ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อม นะครับ เชื่อมนี่ตัวนี้มันก็จะเป็น มันจะตึงมากเลย ก็กดลงไป กดปุ๊บ แล้วก็จะมีตัวล็อกเขาเรียกว่าตัวล็อก ชิ้นที่3ในล็อกไหม
อืม
มันก็จะล็อกข้างบนก็จะได้แล้ว ตอนนี้ได้ข้างบนแล้ว ตอนนี้ก็จะมาเป็น เสา ตัวที่4ตัวที่4นี้ก็มันจะมา 2ท่อน
เออ
มีรู อันนี้เป็นเสาที่4แล้วก็ ประกอบกันก็มันมีเดือยก็กดลงไป ล็อกปั๊บ โอเค ตัวนี้เหมือนกัน มีเดือย
นี่
กดลงไปตรงรู ครับโอเค ทีนี้เราก็จะสวม ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็สวมเดือยข้างล่าง นะครับ น่าก็เป็นรูปเต็นท์ละ เห็นไหม ก็จะกางเป็นเต็นท์ละ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าฝายชีต เป็นกระบังข้างหน้าแล้วเขาก็มีเสามาให้ นี่ เสา สองตัวนี้ แต่เราก็ต้อง เสาพวกนี้เราก็ต้อง มี เชือกกลาง สมอยึดสมอเหมือนกัน ก็จะมีรู สอด ปุ๊บ ให้ได้องศาพอประมาณ ตอนนี้ก็ตอก สมอ นี่หน้าตาเต็นท์ใหม่ ตึงมากข้างบนก็ตึง เนี่ยแข็งแรงมากเสาแข็งแรง นะครับกลาง แล้วก็มี ไฟ ชีตกลาง กันลมกันแดดตรงนี้ได้ที่พิเศษ เต็นท์รุ่นนี้นะครับ เขาจะให้ที่กัน เขาเรียกว่ากันน้ำเนี่ยขึ้นมาสูง
อืม
เหมาะสำหรับเวลา เราไปกางเต็นท์ที่มี ฝนตก มันก็จะ ดีอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเค สวยไหม
Very good.
เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับกว้างไหมเอ่ย กว้างไหมเอ่ยนี่เข้ามาข้างในครับ ปุ๊บ กว้างมาก อันนี้หน้าต่าง อันนี้หน้าต่าง หน้าต่าง
<laughs> เอวกลางเป็นแล้ว
นะครับ มีหน้าต่างสองทางแล้วก็ประตูใหญ่ อันนี้ก็เป็นประตูใหญ่
มันเกี่ยวของตอนนี้เกี่ยวเอา
ประตูใหญ่ครับ สวยเนื้อผ้าดีมากครับเนื้อผ้า
ใช่
หนา หนามาก
สบาย
เนื้อผ้าอย่างดีเลย
อ่ะ
รูปทรง เป็นเหลี่ยม เป็นหน้าจั่วนะครับ อันนี้ก็ ของใหม่เหมือนกันผ้าปู
อืม
รอง นะครับปิกนิก นะครับกันน้ำได้ด้วย นะครับมี ที่หิ้วให้นะครับอย่างดีเลย โอ้พื้นใหญ่มากตัวพื้นนี้ นะครับเพราะว่าผมสั่งขนาดใหญ่ กลางหน้าเต็นท์ของเรา สวยงามมากสีสัน นะครับ อุปกรณ์เราพร้อม สีสันนะครับ กันน้ำ ข้างในก็จะเป็น นะครับผ้าอย่างดี กันน้ำกันความชื้นได้ นะครับ เต็นท์ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่า นะครับตั้งแต่เดิมทีก็จะใช้เต็นท์แบบโค้งๆทรงโค้ง เวลาเราเข้าไปข้างในเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเหมือนมันต่ำ แต่สำหรับเต็นท์ทรงสี่เหลี่ยมนะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่า พอได้ใช้แล้วเข้าไปข้างในนะครับมันโล่ง โล่งกว้าง นะครับถ้าใครได้ ใช้เคยใช้เต็นท์แบบ ทรงกลมแล้วมาใช้เต็นท์สี่เหลี่ยมแล้วจะเห็นความแตกต่างกันมาก นะครับก็อยากจะให้ นะฮะลองดูนะครับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนเต็นท์ใช้ทรงนี้นะผมว่า นะครับตอบโจทย์เลยนะครับข้างในจะโล่งกว้างนะครับอันนี้ก็สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้ครับทุกวันนี้มีหลากหลายยี่ห้อนะครับให้เราเลือก ก็เป็นบรรยากาศชาวแคมป์นะครับวันนี้ก็ บรรยากาศทานอาหาร เสร็จกันแล้วกำลังจะเก็บแล้วมันหนาว แล้วก็จะพากันนอนแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> อากาศเย็นมากนะครับอากาศเย็นมากก็แต่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมครับ